สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของเราพระบ้านหมอมาราคาถูกๆนะคะ วันนี้เราเจอกันใน EP ที่ 28 แล้วนะคะ ผ่านมา 27 EP ขอบคุณนะคะสำหรับ ยอดผู้ติดตามที่มาติดตามช่องของเรานะคะ ขอบคุณที่สนใจพระช่องของเราค่ะ อย่าลืมนะคะท่านใดที่มาติดตามช่องของเราใหม่ อย่าลืม ย้อนกลับไปดู EP ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ช่องเราอาจจะมีพระมาลงวันหนึ่ง ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าพระช่องของเรามี พระที่น่าสนใจอยู่เยอะนะคะ ลองย้อนกลับไปดูก่อนได้นะคะ สนใจยังไงก็สอบถามกันได้ค่ะ สำหรับเมื่อวานนี้นะคะ EP ที่ 27 โอ้ย ปิดกันหนุบหนับมากๆเลยนะคะ <laughs> สำหรับช่องเรานะคะ ท่านใดที่ ชอบหรือว่า อยากสะสมองค์ไหนนะคะ อยากปิดก็ต้องรีบนิดนึงนะคะ เพราะวันหนึ่งเราเอาพระมาลง ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ รีบตัดสินใจแล้วก็รีบปิดกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราขอแจ้ง การส่งพัสดุนิดนึงนะคะ เราจะส่ง 1 วัน 1 รอบนะคะ คือช่วงบ่ายเท่านั้นนะคะ ถ้า ท่านใดที่ปิดพระหลัง 2 โมงไปแล้ว บ่าย 2 โมงไปแล้วนะคะ ก็จะมีรอบส่งเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าพอดีขนส่งก็อาจจะอยู่ไกลกับ ที่แม่ค้าอยู่นิดนึง ต้องขับรถไปส่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ จะส่งแค่วันละ1รอบเท่านั้นนะคะ ก็คือบ่ายโมงนะคะ อย่าลืมค่ะ ช่องเรานะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ รวมพื้นที่ห่างไกลด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่สะดวกโอนเลย เรายินดีลดให้ 100 บาทนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้ตาม ID Line ด้านล่างนะคะ กับ ID Line พระฟ้า 123 นะคะ หรือหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูพระกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้เราก็มี พระที่น่าสนใจมาหลายองค์นะคะ เดี๋ยวยังไงก็ ติดตามชมให้จบคลิปแล้วกันนะคะ สำหรับหมายเลข1วันนี้นะคะ เป็นเหรียญค่ะ อันนี้นะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อสุ้นนะคะ วัดปากน้ำแหลมสิงห์ค่ะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ อันนี้ นี่นะคะ ด้านหลัง มีเขียนไว้นะคะ มองเห็นชัดไหมคะ วัดปากน้ำแหลมสิงห์นะคะ จังหวัดจันทบุรีค่ะ สำหรับองค์แรกวันนี้นะคะ เราเปิดอยู่ที่ 350 บาทค่ะ หมายเลข2นะคะ หมายเลข2เป็นเหรียญเหมือนกันนะคะ เหรียญใบโพธิ์ค่ะ มองเห็นชัดไหมคะ ด้านหลังค่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเหรียญใบโพธิ์เจ้าคุณนอนะคะ ไม่ทราบปีนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้ตาม ID Line ด้านล่างนะคะ ชื่นชอบแล้วก็ตัดสินใจให้ดีก่อนปิดพระนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ เราเปิดอยู่ที่ 350 นะคะ หมายเลข2ค่ะ หมายเลข3นะคะ นี่ก็เป็นเหรียญเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะคะ คือ ดูแล้วคือเก่ามากค่ะ ด้านหลังนะคะ อันนี้เราไม่ทราบอะไรนะคะ แต่ว่าเป็นเหรียญเก่ามากนะคะ จะให้ดูเนื้อนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ยังไม่ถนัด นี่ค่ะ ดูผิวนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สำหรับเหรียญเก่าอันนี้นะคะ เราก็เปิดอยู่ที่ 350 บาทนะคะ หมายเลข4ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็ไม่ทราบที่ไม่ทราบปีนะคะ ดูแล้วพิจารณาเอานะคะ ผิวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าค่ะ สำหรับหมายเลข4อันนี้เราก็เปิดอยู่ที่ 350 นะคะ อย่าลืมนะคะ ตัดสินใจให้ดีก่อนนะคะ ก่อนจะปิดพระนะคะ สอบถามข้อมูลให้ชัดเจนก่อน หรือว่าขอภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนได้นะคะ ตาม ID Line ด้านล่างเลยค่ะ ท่านใดที่ไม่สะดวกในการแอดไลน์นะคะ ก็โทรมาสอบถามได้นะคะ แต่อาจจะไม่เห็นภาพ เราก็จะให้ข้อมูลได้แค่นิดหน่อยแค่นั้นนะคะ หมายเลข5ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเหรียญเก่าเหมือนกันค่ะ ด้านหน้าด้านหลังก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดู ผิวเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับองค์นี้เราก็เปิดอยู่ที่ 350 บาทนะคะ หมายเลข6ค่ะ อันนี้เลี่ยมกันน้ำมาแล้วนะคะ สำหรับเหรียญอันนี้นะคะ มองเห็นไหมคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดถ้ำตับเต่านะคะ นี่ด้านหลังค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วัดถ้ำตับเต่าค่ะ มองเห็นชัดไหมคะ สำหรับเหรียญนี้เราก็เปิดอยู่ที่ 350 บาทค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม 50 บาท รวมถึงพื้นที่ห่างไกลด้วยนะคะ ท่านใดที่ไม่สะดวกโอน เราก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ส่วนท่านใดที่สะดวกในการโอน เราลดให้อีก 100 บาทนะคะ สำหรับราคาที่เราเปิดในทุกองค์นะคะ หลายท่านก็ชมแม่ค้ามาเยอะเลยนะคะ ว่าพระสวยนะคะ พระที่ได้ไปก็คือตรงปกนะคะ แต่บางทีก็เสียดายที่แม่ค้าไม่ค่อยรู้ว่ามาจากไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับหมายเลข7ค่ะ อันนี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ อันนี้ก็ใส่กรอบมาแล้วนะคะ ด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูเนื้อนะคะ จะดูเห็นไหมเอ่ย ดูชัดไหมเนาะ นี่นะคะ อันนี้เขาบอกมานะคะ ที่แม่ค้ามาเขาก็บอกว่าออกที่ชลบุรีนะคะ ปีประมาณ 2,500 กว่าๆ แต่ไม่แน่ใจนะคะว่ากว่าเท่าไหร่ 2,500 กว่าๆนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ บางท่านอาจจะรู้จักก็ได้นะคะ แต่แม่ค้าไม่รู้จักนะ สำหรับหมายเลข7อันนี้นะคะ เราเปิดอยู่ที่ 450 บาทนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ เลี่ยมใส่กรอบมาแล้วนะคะ หมายเลข8ค่ะ หมายเลข8ก็ อันนี้เขาก็ใส่กรอบมาแล้วนะคะ สวย อันนี้เขาบอกมานะ อันนี้แม่ค้าไม่รู้เลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นพระ 25 ศตวรรษค่ะ เนื้อดินค่ะ เดี๋ยวดูเนื้อนิดนึงนะคะ นี่นะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ค่ะ สำหรับองค์ที่8นี้ค่ะ เราก็เปิดอยู่ที่ 450 บาทค่ะ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ตาม ID Line ด้านล่างนะคะ หรือโทรมาสอบถามได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะคะ อย่าลืมนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้ ก่อนจะขอภาพเพิ่มเติมนะคะ รบกวนเก็บภาพหน้าจอนะคะ บอก EP บอกหมายเลขนะคะ เราจะหาได้เร็วขึ้นนะคะ ว่าพระเรายังอยู่ไหมหรือว่าปิดไปแล้วอย่างนี้นะคะ ท่านใดที่ไม่สะดวกในการแอดไลน์นะคะ ก็โทรมาสอบถามได้นะคะ หลายคนค่ะที่โทรมาสอบถามแล้วก็ปิดพระของเราไป เราก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่ได้รับพัสดุช้าหรือว่ายังไงก็โทรกลับมาบอกหรือว่าติดต่อกลับมานะคะ เดี๋ยวเราจะติดตามให้ค่ะ บางที่มันก็มีปัญหานิดหน่อยเรื่องการขนส่งอะค่ะ มันก็เลยอาจจะถึงช้าบ้าง ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มาดูหมายเลขต่อไปเลยค่ะ หมายเลข9ค่ะ อันนี้พิเศษมากเลยนะคะ มีลุงคนหนึ่งเขาเอามาให้นะคะ บอกว่าเอามาลงให้หน่อยนะคะ สำหรับอันนี้นะคะเป็น แมงภู่ใช่ไหมคะลุงก็บอกมานะคะ เป็นแมงภู่งาช้างนะคะ เป็นงาช้างแกะเป็นแมลงภู่ดีกว่านะคะต้องพูดแบบนี้ไหมคะ อันนี้จริงๆคือเนื้อสวยอยู่นะคะถ้าส่องอย่างนี้จะดูเห็นไหมเนาะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ท่านใดที่รู้จักก็อาจจะทราบ ดีนะคะ นี่นะคะ ลุงเขาบอกมานะคะ แกบอกว่าเป็นสายล้านนานะคะอันนี้น่าจะทางเหนือหรือเปล่า นะคะก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะลุงบอกมาแค่นี้ค่ะ สำหรับแมงภู่งาช้างแกะอันนี้นะคะ เราไม่ทราบที่มานะคะ หนูทราบอย่างเดียวว่ามาจากลุง <laughs> ลุงที่รู้จักกันเนี่ยนะคะ สำหรับงาช้างอันนี้นะคะ เราเปิดอยู่ที่ 1,550 บาทนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะตาม ID Line ด้านล่างเลยค่ะหรือโทรมาสอบถามได้ตามหมายเลขโทรศัพท์นะคะ หมายเลข9นะคะแมลงภู่งาช้างแกะนะคะ เปิดอยู่ที่ 1,550 บาทค่ะ อย่าลืมนะคะขอภาพเพิ่มเติม ตัดสินใจให้ดีก่อนนะคะตั้งสตินิดนึงก่อนปิดพระนะคะ สำหรับหมายเลขต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเหรียญนะคะ เขียนว่าพระวิบูลย์ วชิรธรรมนะคะเห็นชัดไหมเอ่ย พระวิบูลย์วชิรธรรมนะคะ ด้านหลังค่ะ ปี 2510 นะคะ สนใจขอภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนกว่านี้ได้นะคะตาม ID ไลน์ด้านล่างเลยค่ะ สำหรับเหรียญ หมายเลข10นี้นะคะเราเปิดอยู่ที่550 บาทค่ะ สำหรับหมายเลข11ค่ะ อันนี้เป็นพระนางพญานะคะ ด้านหลังค่ะ อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ เราลองให้ดูเนื้อ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับนางพญาเนื้อโลหะอันนี้นะคะ เราเปิดอยู่ที่350บาทค่ะ อย่าลืมนะคะท่านใดที่เข้ามาติดตามช่องเรานะคะเพิ่งเข้ามากดติดตาม อย่าลืมย้อนไปดูใน EP ก่อนหน้านี้นะคะ พระช่องของเรามี พระที่น่าสนใจเยอะนะคะ หมายเลข12นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโบยค่ะ วัดมะนาวค่ะ นะคะ หลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะคะ อันนี้เราไม่ทราบปีนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ หลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะคะ เปิดอยู่ที่350บาทค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลข13 อันนี้เป็นองค์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ อันนี้ มองเห็นชัดไหมคะ เขาเขียนหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ นี่ด้านหลังค่ะ วัดท่าซุงค่ะ จังหวัดอะไรเอ่ย อุทัยธานีหรือเปล่า <laughs> น่าจะใช่นะคะ ถ้าอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อันนี้นะคะเราเปิดอยู่ที่350บาทค่ะ ท่านใดสนใจขอภาพเพิ่มเติมได้ตาม ID Line ด้านล่างนะคะ หรือหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างค่ะ อย่าลืมนะคะ ร้านเรา จะจัดส่ง พัสดุแค่รอบเดียวนะคะ ก็คือรอบบ่ายนะคะ ต่อ1วันนะคะ ท่านใดที่สะดวกโอนก็ ที่ปิดพระไว้นะคะ แล้วก็ถ้าสะดวกโอนก็ให้โอนก่อนบ่ายโมงนะคะ แล้วเราก็จะจัดส่งให้ในวันนั้นเลยค่ะ ถ้าเป็นหลังบ่ายสองไปแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตส่งเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราออกไปแค่ รอบเดียวนะคะ 1 วันค่ะ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามใหม่อย่าลืมนะคะ ย้อนไปดู EP ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ สนใจพระองค์ไหนขอภาพเพิ่มเติมได้ตาม ID Line ด้านล่างเลยนะคะ กับ ID Line พระฟ้า 123 นะคะ หรือหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างค่ะ สอบถามรายละเอียดมาได้นะคะ ถ้ารับช้าบ้างก็ต้องขออภัยนะคะ หรือว่าตอบช้าบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะตอบทุกคนนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องปิดให้ทันก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่าพระช่องเรานะคะ วันหนึ่งเราลงน้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจนะคะ รีบปิดก่อนเลยนะคะ เพราะเมื่อวานนี้ก็โอ้ย ทักมาปิดชนกันแบบ แม่ค้าตัดสินใจยากเลยทีเดียวนะคะ ต้องไวนิดนึงนะคะสำหรับพระช่องของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนกันนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ EP ที่ 28 แล้วนะคะ สำหรับเหรียญหมายเลข1นะคะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ หลวงพ่อสุ้นค่ะ เปิดอยู่ที่ 350 บาทนะคะ หมายเลข2 เหรียญใบโพเจ้าคุณนอนะคะ เปิดอยู่ที่ 350 บาทค่ะ เหรียญเก่านะคะ หมายเลข3 เปิดอยู่ที่ 350 เหมือนกันนะคะ หมายเลข4 ก็ 350 บาทค่ะ หมายเลข5 เหรียญเก่าเหมือนกันนะคะ เปิดอยู่ที่ 350 เหมือนกันค่ะ หมายเลข6นะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดถ้ำตับเต่านะคะ เปิดอยู่ที่ 350 ค่ะ พระเนื้อผงนะคะ หมายเลข7นะคะ องค์นี้นะคะ เปิดอยู่ที่ 450 บาทค่ะ แล้วก็ หมายเลข8นี้นะคะ สำหรับพระ25ศตวรรษอันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ 450 ค่ะ อันนี้เมื่อกี้เราลืมบอกปีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ สำหรับองค์นี้ปี 2500 นะคะ น่าจะใช่ หมายเลข9นะคะ สำหรับ แมงผู้ งาช้างแกะอันนี้นะคะ เราเปิดอยู่ที่ 1,550 บาทจ้า หมายเลข10นะคะ เราเปิดอยู่ที่550 บาทนะคะสำหรับเหรียญพระวิบูลย์วชิรธรรมนะคะ หมายเลข11นะคะ องค์นี้นะคะ นางพญาเนื้อโลหะอันนี้เราเปิดอยู่ที่350 บาทนะคะ หมายเลข12นะคะ เหรียญหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะคะ เราเปิดอยู่ที่350 บาทเหมือนกันจ้า หมายเลข13นะคะ องค์สุดท้ายหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เปิดอยู่ที่350 บาทเหมือนกันนะคะ ท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะคะ อย่าลืมค่ะ ร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ บวกเพิ่ม50 บาทนะคะ รวมถึงพื้นที่ห่างไกลด้วยค่ะ ท่านใดที่ขอภาพเพิ่มเติมมา ถ้าเกิดว่า ตอบช้าไปบ้างก็ต้องขออภัยนะคะ ยังไงก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ แล้วแม่ค้าจะรีบตอบเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ดูช่องของเราแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ ตอนนี้ผ่านมา 27 EP แล้ว EP นี้เป็น EP ที่ 28 แล้วนะคะ เราก็มี คนเข้ามาติดตาม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามช่องของเรานะคะ แล้วก็ เดี๋ยว EP หน้านะคะ เราก็จะมีพระที่น่าสนใจแบบนี้อีกนะคะ มานำเสนอให้สำหรับนักสะสมนะคะ สงสัยอะไรหรือว่าอยากขอภาพเพิ่มเติมยังไง ก็อย่าลืมนะคะ ID Line มาได้ที่พระฟ้า123นะคะ นะคะจะเป็นคนตอบเองทุกอย่างเลยค่ะ ตอบได้แค่ที่รู้นะคะ สำหรับ EP นี้เดี๋ยวเรา ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใน EP หน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด แชร์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ กับพระบ้านเหมามาราคาถูกๆนะคะ แล้วไว้เจอกันใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ